ถามว่าพอลลิตินเนี่ยคืออะไรและช่วย
ครับ
สุขภาพปอดได้ยังไงคะ
ครับพอลลิตินเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดธรรมชาติในกลุ่มของพฤกษเคมี เป็นสารอาหารที่วิจัยพัฒนามาอย่างยาวนาน 50 กว่าปีแล้วที่สหรัฐอเมริกา การค้นพบนะครับสารอาหารก็คือตัวละอองเกสรข้าวราย ตอนช่วงที่เป็นละอองเกสรนะครับนักวิจัยเอาสกัดเอาละอองเกสรออกมา แล้วก็ไปกระเทาะเปลือกออก มันจะมีสารอาหารที่อยู่ในอนูละอองเกสรเนี่ย
อือฮึ
แล้วไปแยกสารอาหารออกมา ผลปรากฏว่าปัจจุบันนี้ค้นพบว่าสารละอองเกสรข้าวรายเนี่ยหนึ่งละอองเนี่ยมีสารอาหารมากกว่า 300 ชนิด
อืม
วิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม์ สารอาหารที่จำเป็นต่อเซลล์ทุกเซลล์
ต่อเม็ดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นต่อหนึ่งละอองเกสรข้าวรายนี่คือคุณค่าของทุกเซลล์กำลังต้องการ
สุดยอดมาก
นะครับ มันสามารถดูแลเซลล์ได้ทุกเซลล์เลย นี่ครับ เพราะฉะนั้นการวิจัยพัฒนามันก็จะต่อยอดมานะครับ เพราะว่าการที่สารอาหารเนี่ยถูกบล็อกให้ไปหากลุ่มเซลล์แบบบางทีมันต้องเติมสารอาหารบางอย่างเพื่อไปบล็อกให้ตัวละอองเกสรข้าวไรเนี่ยไปแบบเฉพาะอวัยวะเฉพาะกลุ่ม
อืม
การวิจัยพัฒนาของพอลลิตินเนี่ยวิจัยมาเพื่อให้สู่สารอาหารโดยการเสริมฤทธิ์เสริมประสิทธิภาพจากวิตามินแร่ธาตุหรือก็สารอาหารอื่นนะครับแต่เป็นสารสกัดธรรมชาติหมดเลยนะฮะการเสริมฤทธิ์กับตัวพอลลิตินเพื่อทำให้พอลลิตินเนี่ยไปทำงานแบบเฉพาะอวัยวะ เฉพาะระบบเม็ดเลือดขาวสูตรนี้การดูแลอวัยวะสูตรนี้ดูแลระบบเลือดสูตรนี้ ดูแลระบบภูมิคุ้มกันสูตรนี้ แล้วก็ดูแลทุกเซลล์ที่เสื่อม เพราะฉะนั้นการดูแลด้วยพอลลิตินเนี่ยเรากำลังจัดการปัญหา ทุกระบบของร่างกาย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นความหนักเบาขนาดไหนเนี่ยก็ต้องปรึกษาพวกเราเพื่อที่ได้จัดสูตรให้เหมาะสมนะครับพอลลิตินไม่ใช่
ค่ะ
อยากทานอะไรก็ทาน
ค่ะ
ทานได้ครับ แต่ทานแล้วมันไม่ตรงมันก็จะเสียเวลาเสียโอกาส สูตรแต่ละสูตรวิจัยมาเพื่อแก้ปัญหาระบบ ของร่างกาย ร่างกายเรามีตั้ง 17 ระบบอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องรู้ว่าสูตรนี้ดูแลระบบไหน ระบบไหน ระบบไหน ปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยเราต้องดูแลขั้นต่ำ3-4 ระบบ 6 ระบบ 7 ระบบ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสมากขึ้น เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาอย่าโฟกัสที่อย่างที่ผมบอกอย่าโฟกัส ก้อนมะเร็ง แต่ต้องโฟกัสระบบย้อนมาตั้งแต่จากที่มันเกิดที่ปอดนะครับ มันต้องไปดูแลระบบเลือด ดูแลอวัยวะรอบปอดนะครับ แล้วก็ต้องมาดูแลระบบลำไส้ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นการดูแลด้วยพอลลิตินคือการเข้าใจปัญหาแล้ว ใช้พอลลิตินแต่ละระบบแต่ละสูตรเนี่ยดูแลให้เพื่อให้ร่างกายสามารถฟื้นตัวไปพร้อมๆกัน เพราะเราต้องสร้างร่างกายทั้งร่างกายนะครับ
ค่ะ
หลายคนไม่เข้าใจ เพราะไปมองว่าปัญหามะเร็งต้องพยายามจัดการมะเร็งนั่นมันเป็นหน้าที่ของคุณหมอ
ค่ะ
ผู้ป่วยต้องมาเข้าใจปัญหาตัวเอง บางคนมีโรคแทรกซ้อนอื่นอีกนะ
ค่ะ
มีโรคประจำตัวอื่นอีกนะ
ความดันเบาหวาน
เอาไว้ว่าอื่นก็ได้รับผลกระทบอยู่อีกนะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปพร้อมๆกันเลยนะซึ่งพอลลิตินสามารถจัดการได้ทุกอวัยวะอยู่แล้วนะอย่าไปโฟกัสแค่มะเร็งมะเร็งอ่ะรู้ว่าเป็นแล้วเราอยู่กับเขาก่อนอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างมีความเข้าใจเดี๋ยวคุณหมอจัดการแต่ร่างกายเราอะครับเราต้องจัดการเราทุกระบบ ให้มันฟื้นตัวก่อน เพราะร่างกายทุกอย่างพอลลิตินเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่เข้าไปสู่เซลล์อยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับเซลล์ที่มันอักเสบคือเซลล์สารอาหารพอเราเติมสารอาหารเข้าไปในเซลล์ขบวนการปรับเปลี่ยนมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น